อ่ะครับผมก็มาถึงตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ลองเลือกตัว keyword ขึ้นมาสักชุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะครับ เพราะเรายังต้องไป ทำต่อกันอีกนะครับ ต้องไป research ต่อกันอีกใน ตอนหน้านะครับ ตอนนี้ก็อยากจะขอเสริมในเรื่องของตัว Application ที่มาช่วยในการ research keyword ให้เรานะครับ ก็ในตลาดจริงๆแล้วมีอยู่หลายตัวมากนะครับ ก็ ทำคล้ายๆกับ ที่เราทำมือมาสักครู่เนี่ยนะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้เราทำมือดูก่อนเนี่ย เนื่องจากว่า จะได้เห็น whole process ทั้งหมดของมันนะครับ ได้รู้ว่าการคำนวณ ว่าเราควรใช้ keyword ไหนในการเขียนหนังสือเนี่ยเขาคิดมา ด้วย step อย่างไรนะครับ ก็ตัว Application ที่แนะนำก็ที่ดีๆนะครับ ในตลาดก็จะมีที่ผมชอบใช้ก็จะเป็น ebook Niche Explorer นะครับ ตัวนี้ก็จะวิเคราะห์ให้เรา ค่อนข้างดีนะครับ เร็วดี แล้วก็ มีสรุปให้ด้วยว่า keyword ตัวนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถจะป้อน ลงไปได้นะครับ online business นะฮะ แล้วก็ search ได้นี่ x ไอตัว เอ็กซ์ สิบ เนี่ยก็จะเป็นการ search ตัวอื่นให้เรานะครับ พอเรา search ที หลักได้เนี่ยแล้วก็ double click เนี่ยเขาก็จะไป search หนังสือ ที่อยู่ในหน้าแรกของ Amazon ให้เราเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็จะเก็บค่าสถิติมานะครับ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็สรุปว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ในการ search ข้อมูลแต่ละครั้งมันอาจจะช้านะครับ ผมก็ ขอไม่ search ละกันนะครับ ขอ stop ไว้ก่อน นะ ตัวนี้แต่ตัวนี้สึก <coughs> ช่วงหลังผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่ามัน เดายากนะครับว่า หา keyword ที่มันจะ ที่มันจะยิ้มให้เราเนี่ยยากพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันมันมีตัว option ให้เราเลือกน้อยนะครับในการวิเคราะห์ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะจะไม่ได้ขายอยู่ในตลาดแล้วด้วยนะครับ มันจะก็จะปิดตัวไป ตัวที่สองนะครับที่ผมดูแล้วค่อนข้างจะ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นตัวที่เรียกว่ามีชื่อว่า เค ดี สูตรนะครับ มีอยู่สามโปรแกรมด้วยกันในตัวนี้นะครับ <coughs> เนี่ยผลของตัว โปรแกรมที่ที่ทำงานนะครับ คือมีตั้งแต่ตัว Search ตัว Suggestion ให้เรานะครับ เราไม่ต้องไปนั่ง ค้นเองนะครับ อย่างเช่นเราป้อนคำว่าออนไลน์ Business ที่เราทำกันนั่นนะฮะ แล้วก็ลอง ให้เขาค้นดูเขาก็จะเอาคำ นะไล่มานะครับให้เรา แล้วเราก็ส่งคำนี้ไปวิเคราะห์ต่อนะครับเขาก็จะไป search ข้อมูลหนังสือมาให้นะฮะแล้วบอกว่าได้ว่า keyword ไหน ได้หนังสืออะไรมานะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ มีจำนวนคำกี่คำนะครับ แล้วก็เรตติ้งเท่าไหร่นะครับ รีวิวเท่าไหร่ แล้วก็ sale per month เท่าไหร่นะครับ รายได้เท่าไหร่ มีหมดนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้มันสามารถจะคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อได้เยอะนะครับ แล้วก็เราสามารถจะทำฟิลเตอร์ต่างๆได้อีก ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลเยอะๆนำมาวิเคราะห์นะครับ โปรแกรมตัวนี้จะค่อนข้างจะให้ค่อนข้างจะครบนะครับ แล้วมันยังเป็นสูตรรวมด้วยมีตัวโปรโมตตัวตัวช่วยอีกอีกอีกหลายตัวนะครับ ที่เราจะสามารถได้จากชุดนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมานะครับ ก็เป็นตัวที่ชื่อว่า Kindle Samurai นะครับ พอดีผมมันเพิ่งเขาเพิ่งอัปเดตนะครับ ตอนนี้ตัวเดิมเนี่ยมันใช้แล้วมันจะมี error มีบั๊กนะครับ แล้วพออัปเดตปุ๊บ มันก็ไม่ยอมให้ใส่ activate key นะกำลังเมลไปถามอยู่นะครับ นี่ก็ทำงานคล้ายกันก็คือมี suggestion ให้ ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ search เนี่ยแล้วก็ทีนี้ฟึบอ๋อเซ็นไปแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สั่ง start analysis ได้นะครับ ตัวนี้ที่ชอบเพราะว่ามันสามารถทำ bulk search ได้ ก็คือเนี่ยมันจะ search มาหมด ในขั้นตอนเดียวนะฮะที่เราสั่งนะครับ และแต่ละตัวเนี่ยที่เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีหนังสืออีก สิบหก เล่มนะครับ แล้วก็มี conclusion ให้ด้วยนะครับ ทีนี้มันทำไม่ได้เพราะว่ามันเกิดบั๊กนะครับ พอ search ปุ๊บมันก็บั๊กแต่เขาส่งตัวอัปเดตแก้มาให้แล้วนะครับ แต่ว่ายัง activate ไม่ได้ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีกำลังที่อยากจะลงทุนนะครับ ถ้าคิดว่าจะทำไปยาวๆแล้วอยากจะสะดวกนะครับ ก็ลองหาซื้อมากันได้นะครับ แล้วสำหรับสำหรับคนที่ยังไม่มีทุนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากทำเองนะขี้เกียจนะทำยังไงนะครับ ก็มีตัวเลือกคือการ outsource นะครับ ก็เป็นแหล่งจ้างงาน micro job ที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ก็คือ Fiverr ลอง search คำว่า Kindle Keyword ดูนะครับ ก็จะมี list เกิดมามากมายนะครับ วิธีการเลือกเราก็ให้เลือกคนที่มีเรตติ้งสูงๆนะครับ แล้วก็มีจำนวนคนโหวตเยอะๆนะครับ หรือคนที่ซื้อไปแล้วแล้วโหวตเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงจะจบที่ ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลองคิด keyword กันมานะครับ อย่างน้อยน่าจะได้คนละ เจ็ดคำนะครับ อย่างอย่างต่ำๆนะครับ หรือว่าแล้วก็ลองหัดหัดดู เพิ่มเติมเองก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันเรื่องของการ research แล้วก็ทำชื่อหนังสือนะครับ กับทำ outline หนังสือของเรานะครับ ก็คราวนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับผมครับ